ใช่ครับคุณเชื้อสารณตอนนี้เองก็ฝนเพิ่งหยุดตกไปหลังจากที่ตกต่อเนื่องมาทั้งวันนะครับซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่าสภาพอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ทำให้ชาวบ้านยังคงไม่ไว้ใจนะครับกับสถานการณ์ที่ฝนจะตกลงมาจนอาจจะเพิ่มระดับในแม่น้ำยมหรือเปล่าชาวบ้านได้มีการออกมาสำรวจนะครับพร้อมกับทำความสะอาดแต่ยังไม่เอาของลงมาไว้ยังบริเวณชั้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมีการติดตามอีกครั้งหนึ่งว่าวันที่ 26 ถึงวันที่ 28 ตามประกาศที่ได้ออกมานั้นว่าฝนจะตกหนักก็ต้องมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ อยากพาคุณผู้ชมไปดูภาพในช่วงวันแรกๆนะครับที่ระดับน้ำจากแม่น้ำยมเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเอ่อล้นทะลักเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำในบริเวณในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ซึ่งได้มีการประกาศอาณาเขตในปี 2554 นะครับเป็นเกณฑ์ในการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน แต่จากการคาดการณ์ของจังหวัดได้มีการประเมินไว้ว่าน้ำจะขึ้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 10 เมตรแต่ระดับน้ำไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์นะครับเนื่องจากมีน้ำป่าจากลุ่มน้ำแม่น้ำคำมีจากเขตอำเภอเวียง เข้าอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่มาสมทบเพิ่มทำให้แม่น้ำยมมีปริมาณสูงถึง 12.85 เมตรนะครับทำให้แม่น้ำยมเข้าทะลักท่วมพื้นที่เขตเศรษฐกิจในตัวเมืองจังหวัดแพร่ ส่งผลให้ชาวบ้านจำนวนมากไม่สามารถขนย้ายทรัพย์สินไว้ได้ทันท่วงทีนะครับ ถึงแม้ว่าระดับน้ำในเขตเศรษฐกิจอำเภอเมืองจะลดลงไปจนกลับสู่สภาวะปกติแล้วนะครับตอนนี้แต่สิ่งที่เหลือทิ้งไว้คือร่องรอยของความเสียหายที่ทำให้ชาวแพร่จำนวนมากแทบจะหมดตัวเลยครับ
ค่อนข้างหนักเลย แล้วก็ในส่วนของบ้านหรืออะไรต่างๆเราก็มีการเตรียมพร้อมในระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่ก็ยังแบบรุนแรงมากสินค้าของเราที่เตรียมไว้ในร้านต่างๆอ่ะก็เสียหายทั้งหมดเลยครับ ในร้านนะครับ เพราะตัวนี้มันก็เป็นเหมือนรายได้หลักของเราเนาะในครอบครัวของเราที่ ลูกแฟนอะไรต่างๆ ที่เราต้องหาให้ครอบครัวนะครับ ก็จมน้ำหมดเลยตอนนี้
นายกเทศมนตรีเมืองแพร่ยอมรับนะครับว่าจากการคาดการณ์ระดับน้ำในปีนี้ถือว่าผิดคาดซึ่งเหตุการณ์อุทกภัยในครั้งนี้นับเป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะครับที่ต้องมีการเตรียมตัวอย่างหนักเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำสองครับ
มันเป็นความเชื่อว่าเอ๊ะ มีการควบคุมจัดการน้ำได้น้ำในถึงในเมืองมันน่าจะไม่น่าจะถึงขนาดนี้แต่อันนี้ความสูงของน้ำที่มาถึงในเมืองเนี่ยมัน11 เมตรกว่า11 เมตร 28เนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับปี 38 แล้วก็ที่เราคาดคะเนว่าที่ทางผู้เชี่ยวชาญบอกให้เราว่าประมาณ9 เมตร 50ถ้า9 เมตร 50นี่เราไม่ห่วงเพราะมันไม่เข้ามาในเมืองแน่นอนนี่มันขึ้นมาเป็น11 เมตรกว่าเนี่ยมันเอาไม่ทันประเด็นที่เราหนักใจคือว่าเราแจ้งเตือนในเขตเมือง ค่อนข้างจะช้าไปนิดหนึ่ง
ถึงแม้ว่าในบางพื้นที่ของจังหวัดแพร่น้ำจะลดระดับลงมาจนเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับแต่ความเสียหายจากอุทกภัยภายในปีนี้ไม่แพ้กับปี 54 เลยทีเดียวนะครับโดยข้อมูลความเสียหายจากสำนักงานปภ.จังหวัดแพร่จนถึงวันที่ 25 สิงหาคมนี้นะครับพบว่ามี 40 ตำบลที่ได้รับความเสียหายรวมกว่า 16,623 หลังคาเรือนครับ แต่ว่าต้องย้ำคุณผู้ชมนะครับว่าอย่าเพิ่งไว้ใจสถานการณ์เนื่องจากว่าถึงแม้ว่าณตอนนี้ในบริเวณที่ผมยืนอยู่คืออำเภอวังชิ้น น้ำจะลดระดับลงไปแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นก็คือด้านหลังผมน้ำจะลดระดับจากคอสะพานลงมาเกือบ1 เมตร ซึ่งต้องมีการติดตามกันอีกครั้งครับว่าระดับฝนที่จะตกลงมาในช่วงวันที่ 26 จนถึงวันที่ 28 สิงหาคมนี้จะไปเพิ่มระดับในแม่น้ำยมในบริเวณไหนบ้างซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ลุ่มต่ำก็ยังคงต้องเก็บของไว้ในพื้นที่สูงนะครับเพื่อทรัพย์สินและความปลอดภัยของชีวิตชาวบ้านเองนะครับ
คุณวีรพัฒน์อย่างที่อำเภอวังชิ้นที่คุณยืนรายงานอยู่ณตอนนี้หน่วยงานในพื้นที่เขามีการประเมินสถานการณ์กันยังไงบ้างหลังจากที่มีฝนตกลงมาเมื่อคืนที่ผ่านมาคือถ้าดูจากน้ำที่ไหลผ่านสะพานด้านหลังคุณวีรพัฒน์เนี่ยอาจจะไม่ได้ปริ่มหรือว่าเกือบจะท่วมสะพานเหมือนกับหลายวันที่ผ่านมาระดับน้ำที่เห็นอยู่ณตอนนี้ถือว่าลดลงไปมากหรือยังแล้วก็สถานการณ์หลังจากนี้เขาประเมินกันยังไงครับ
ครับสถานการณ์ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ถือว่านับเป็นความโชคดีนะครับที่ฝนถึงแม้ว่าจะตกต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเมื่อสักครู่นี้เองนะครับที่ฝนได้หยุดตกแต่ว่าฝนที่ตกลงมานั้นเป็นฝนที่ตกอ่อยๆไม่ได้ตกเยอะมากจนอาจจะไม่ได้ไปเพิ่มปริมาณน้ำในแม่น้ำยมที่อยู่ในอำเภอวังชิ้นนะครับซึ่งจากการคาดการณ์กันเองก็จากการที่ศูนย์บริหารจัดการน้ำได้เปิดเผยข้อมูลออกมา ระดับน้ำในอำเภอวังชิ้นตอนนี้อยู่ปริ่มๆตลิ่งแล้วนะครับไม่ได้ล้นตลิ่งอย่างที่ช่วงวันที่ผ่านมาซึ่งชาวบ้านเองก็มีการออกมาสังเกตการณ์ในบริเวณแม่น้ำยมในจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับมาเป็นระยะระยะซึ่งชาวบ้านก็บอกว่ายังคงไม่เอาของไปไว้ยังพื้นที่ที่เป็นชั้นหนึ่งรวมไปจนถึงพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับจะต้องมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดประเมินสถานการณ์กันแบบรายชั่วโมงเลยนะครับถ้ามีฝนตกลงมาอย่างหนักก็ต้องมีการเก็บของไปไว้ยังที่ปลอดภัยเพิ่มเติมพร้อมกับต้องมีการประเมินสถานการณ์นะครับว่าจะอยู่ในบริเวณบ้านได้หรือไม่หรือว่าต้องไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยครับคุณเชอสาร
ครับถ้าเราย้อนกลับไปดูที่สถานการณ์ในตัวอำเภอเมืองแพร่เมื่อสักครู่นี้คุณวีรพัฒน์ก็มีการไปสัมภาษณ์กับทางนายกเทศมนตรีเมืองแพร่ด้วยท่านเองก็ยอมรับบอกว่าคาดการณ์สถานการณ์น้ำเนี่ยผิดพลาดในปีนี้ปฏิกิริยาของชาวบ้านในพื้นที่เป็นยังไงบ้างนะครับรวมถึงในช่วงที่ผ่านมาเขามองว่ารัฐเนี่ยมีการสื่อสารไปถึงพวกเขาในการที่จะเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำมากน้อยเพียงพอแค่ไหนบ้างครับ
ครับจากการที่ผมได้ลงพื้นที่ไปในเขตอำเภอเมืองนะครับสิ่งที่ชาวบ้านสะท้อนมามีทั้งหมด2ประเด็นคือประเด็นในเรื่องของการป้องกันสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นรวมไปจนถึงการช่วยเหลือชาวบ้านนะครับซึ่งการช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกชาวบ้านทุกหลังคาเรือน ชาวบ้านถือว่าได้รับความสะดวกจากการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่เกือบทุกหลังคานะครับแต่ว่าสิ่งที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางนั่นก็คือการป้องกันสถานการณ์ครับ เราน่าจะต้องเอาอุทกภัยในครั้งนี้เป็นบทเรียนแล้วนะครับว่าสถานการณ์แบบนี้ควรจะต้องมีระบบการเตือนภัยที่ทันสมัยมากน้อยแค่ไหนที่จะต้องเตือนให้ประชาชนเตรียมความพร้อมนะครับเก็บของเข้าไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยได้อย่างทันท่วงที เนื่องจากว่าในช่วงที่ผมได้มีการลงพื้นที่ไปในเขตอำเภอเมือง สิ่งที่ชาวบ้านสะท้อนเข้ามาเกือบทุกหลังคาเรือนเลยนะครับพบว่าชาวบ้านในปีนี้ขนย้ายของไม่ทันความเสียหายก็เกิดขึ้นทุกหลังคาเรือนซึ่งชาวบ้านหลายๆคนก็สะท้อนมากับผมนะครับว่าอุทกภัยในครั้งนี้แทบสิ้นเนื้อประดาตัวเลยครับคุณเชอสาร
ครับเอาละครับช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับคุณวีรพัฒน์ครับ